สวัสดีค่ะ พี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ตรงกับวันที่ 25 ธันวาคม คริสตศักราช 2023 วันนี้เป็นวันอะไรคะพี่น้อง วันนี้เป็นวันที่ชาวโลกแสนจะเปรมปรี ที่พระผู้ไถ่กำลังจะกำเนิดในเมืองมนุษย์ เพื่อไถ่บาปให้แก่มนุษย์คนบาปทั้งหลาย จะได้รับความรอดแล้วนะคะ นอกจากจะเป็นวันที่พระผู้ไถ่จะบังเกิดแล้ว และยังเป็นวันใกล้จะสิ้นปีคริสตศักราช 2023 กำลังจะก้าวเข้าสู่ 2024 แล้วนะคะ ในหนึ่งปีที่เราเดินกับพระคริสต์มา พวกเราได้อะไรกันบ้างคะ พวกเราได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมขึ้นบ้างคะ และได้ทำอะไรเพื่อพระผู้ไถ่ของเราบ้างคะ ในหนึ่งปีที่ผ่านพ้นไปนี้ ข้าพเจ้าได้เรียนรู้จากชีวิตจริง และได้เห็นจริง เคยมีอาจารย์หลายท่านแบ่งปันว่า เราซึ่งเป็นลูกของพระเจ้า ชีวิตที่อยู่ก็เพื่อพระคริสต์ตายไปก็ได้กำไร บางท่านก็กล่าวว่า เราเกิดมาก็ตัวเปล่า ตายไปก็ไปตัวเปล่า ไม่สามารถจะนำทรัพย์สินเงินทองอะไรไปด้วยได้ แต่ข้าพเจ้ามองเห็นต่างที่ว่า เกิดมาตัวเปล่า แต่ตายไปไม่ได้ไปตัวเปล่า เมื่อไม่นานมานี้ ข้าพเจ้าได้ไปงานไว้อาลัยพี่น้องท่านหนึ่ง เธอเกิดมาตัวเปล่าค่ะ แต่เธอตายไป เธอไม่ได้ไปตัวเปล่าค่ะ เธอนำการดีที่เธอได้ทำ เธอได้รับใช้พระเจ้า รับใช้พี่น้อง มีแต่พี่น้องสรรเสริญกล่าวขานถึงการดีที่เธอทำ ที่เธอได้รับใช้พระเจ้า และรับใช้พี่น้องด้วยกัน ติดตามเธอไปด้วยค่ะ แล้วในวันนี้ ข้าพเจ้าขอเชิญพี่น้อง มาร่วมเฝ้าเดี่ยวด้วยกันกับข้าพเจ้า กยาศินีคำศรีจันทร์ ในพระธรรมทิตัสบทที่1ข้อที่5ถึงข้อที่9ขอเชิญพี่น้องร่วมกันอ่านได้เลยนะคะ
เหตุที่ข้าพเจ้าละท่านไว้ที่เกาะคริตนั้น ก็เพื่อให้ท่านแก้ไขสิ่งที่ยังบกพร่องให้เรียบร้อย และแต่งตั้งบรรดาผู้ปกครองไว้ทุกเมือง ตามที่ข้าพเจ้ากำชับท่าน คือคนที่ไม่มีข้อตำหนิ เป็นสามีของหญิงคนเดียว มีลูกๆที่เชื่อ และไม่ถูกกล่าวหาว่าเป็นนักเลง หรือเป็นคนดื้อด้าน เพราะว่าผู้ปกครองดูแล ซึ่งเป็นผู้รับมอบฉันทะของพระเจ้า ต้องไม่มีข้อตำหนิ ไม่เย่อหยิ่ง ไม่อารมณ์ร้อน ไม่ดื่มสุรามึนเมา ไม่ชอบความรุนแรง และไม่เป็นคนโลภมักได้ แต่มีอัธยาศัยต้อนรับแขก รักความดี มีสติสัมปชัญญะ ชอบธรรม บริสุทธิ์ รู้จักบังคับใจตนเอง และยึดมั่นในพระวจนะอันสัตย์จริงตามคำสอน เพื่อจะสามารถหนุนใจด้วยคำสอนที่ถูกต้อง และชี้แจงต่อพวกคนที่คัดค้าน
เป็นไงบ้างคะพี่น้อง ได้ฟังกันแล้ว พระธรรมในตอนนี้กล่าวถึงผู้นำคริสตจักรหรือผู้ปกครอง แต่ในความจริงแล้ว ทุกคนที่เป็นคริสเตียน ทุกคนก็คือผู้นำ ผู้เป็นแบบอย่างของคนที่ยังไม่ได้เชื่อ หรือยังไม่ได้เป็นคริสเตียนนะคะ การเป็นแบบอย่างของผู้นำ ก็เพื่อทุกคนจะได้เห็นพระเจ้าในตัวของผู้เชื่อทุกคน ข้าพเจ้าขอตั้งชื่อหัวข้อนี้ว่า คริสเตียนแท้ คริสเตียนแท้นี้หมายถึงผู้ที่เชื่อ ผู้นำ หรือผู้ปกครองคริสตจักร หรือคนที่เป็นผู้ปกครอง หรือผู้นำก็คือ ผู้ที่ได้รับมอบฉันทะจากพระเจ้า หรือเป็นผู้แทนพระองค์ ผู้ที่ได้รับมอบฉันทะมา ก็ต้องประพฤติหรือปฏิบัติให้เหมือนกับต้นฉบับ พระเจ้าสั่งว่าอย่างไร ก็ต้องปฏิบัติอย่างนั้น ไม่ละเมิดคำสั่ง ผู้ปกครองก็ต้องเป็นสามีของหญิงคนเดียว ไม่ดื่มมึนเมา ไม่เย่อหยิ่ง ไม่อารมณ์ร้อน ไม่ชอบความรุนแรง และไม่เป็นคนโลภ แต่มีอัธยาศัย ต้อนรับแขก รักความดี มีสติดี ชอบธรรม รู้จักบังคับใจตน ยึดมั่นในพระวจนะ อันสัตย์จริงตามคำสอน และสามารถหนุนใจผู้อื่นได้ ที่จริงแล้วผู้ที่เชื่อ และปฏิบัติ ก็เดินตามพระวจนะของพระเจ้าทุกคน ก็ถือว่าทุกคนก็เป็นผู้นำ เพราะทุกคนก็ทำตามพระเจ้า ทำตามพระวจนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นมน.หรือผู้นำผู้ปกครอง หรือศิษยาภิบาลเท่านั้น เมื่อทุกคนเดินกับพระเจ้า ก็ต้องสำแดงตนให้ทุกคนเห็นอยู่แล้วว่า เราเป็นลูกพระเจ้า การเป็นคริสเตียนไม่ใช่เรื่องยากค่ะ แต่การเป็นลูกของพระเจ้านี่แหละ ยากค่ะพี่น้อง เพราะต้องทำเป็นแบบอย่างกับผู้อื่น ให้เขาเห็นการดี ที่เราทำ เพื่อเขาจะสรรเสริญพระบิดาของเรา เหมือนกับเราเป็นพ่อแม่ของลูก เป็นพ่อแม่เป็นไม่ยากค่ะพี่น้อง แต่การเป็นพ่อแม่ที่เป็นแบบอย่างให้กับลูกนี่แหละยาก ยากมากค่ะพี่น้อง ถ้าเราซึ่งเป็นพ่อแม่ที่ไม่ดี แล้วเราจะเอาสิ่งดีที่ไหนไปสอนลูกล่ะคะพี่น้อง ในข้อ7ก็บอกว่าพระเจ้ายืนการในมาตรฐานสูงสุด สำหรับผู้ปกครอง ดูแลคริสตจักร หากผู้นำไปไม่ถึงมาตรฐานนั้นคริสตจักรก็จะออกห่างจากความชอบธรรม เพราะขาดแบบอย่างในทางของพระเจ้า พี่น้องคะคริสตจักรของเราต้องไปให้ถึงมาตรฐานใช่ไหมคะพี่น้อง เพราะพระเจ้าที่รักยิ่งของเรา และข้าพเจ้าก็เชื่อว่า พี่น้องของเรานี้ทำได้ค่ะ ด้วยสติปัญญา ความสามารถที่มาจากพระเจ้า เพราะพี่น้องของเรามีความสามัคคี เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และรักซึ่งกันและกัน ข้าพเจ้าได้เห็นความสามัคคีในหมู่พี่น้องของเรา ไม่ว่าจะงานเล็กงานใหญ่ พี่น้องของเราก็ยินดีสามัคคีกัน ข้าพเจ้าก็ต้องขอบคุณพี่น้องของเรา ข้าพเจ้าซาบซึ้งในความรักของพี่น้อง ที่มีหัวใจที่รักพระเจ้าด้วยกันทุกคน ข้าพเจ้าได้เห็นถึงน้ำใจอันยิ่งใหญ่ของพี่น้องของเรา ข้าพเจ้ามีงานอะไรลงไลน์กลุ่มไปแป๊บเดียว พี่น้องเราช่วยเหลือกันอย่างมากมาย เพราะทุกคนใส่ใจในงานของพระเจ้า ใส่ใจในงานของพี่น้องของเราค่ะ ขอบคุณพระเจ้าและขอบคุณพี่น้อง ขอให้พวกเราร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ สาธุการแด่พระบิดาเจ้า พวกเราขอบพระคุณในความรัก ความเมตตา ที่พระองค์ประทานให้แก่พวกเรา พวกเราจึงมีความรัก ความสามัคคี เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน พวกเราจะช่วยเหลือการงานของคริสตจักร ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ด้วยกำลังของพระองค์ เพราะพวกเรานี้เป็นคริสเตียนแท้ ไม่ใช่คริสเตียนแต่เปลือก พวกเราอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่าน แล้วเราจะกลับมาพบกันอีกในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ